หัวขาวที่ตั้งรับไว้นะครับ ต่ำลงมาสุดท้ายยืด ปอเทวดาสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ทำดีสุดแล้วนะครับทำดีสุดแล้ว
บั้งไฟบรรจุแล้วมันก็แล่นออกนะพี่น้องรถบั้งไฟเนาะ จุด จุดแล้วก็แล่นออกยาวๆเนาะ
ออยเจริญฐานจุดที่หนึ่ง เก้าสิบสิบปี
อ่าท่านี้ก็เห็นดอก
เจริญฐานจุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องเสียหน้าเรียบร้อยนะครับ ออยเจริญ อุ๋งอิง พาณิชย์เป็นผู้นำเขา เริญ อ่ะ ขยับขยายออกนะท่านเด้อความปลอดภัยเป็นหลัก
ฐานที่หนึ่งจุดนะพี่น้องพามาเบิ่งฐานที่หนึ่งก่อน ฐานที่หนึ่งฐานที่สองยังไม่ได้จุดเนาะ
เก้าสิบสิบนี้เออ ตามสบาย ทุกจุดทุกมองปลอดภัย ออยเจริญ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆสาม หนึ่งไป
เดินหน้าเจอหลังบัน หมุนต้วยต้วยต้วยลำดาบพี่น้องเอ้ย ออยเจริญเนาะ ขึ้นไปแบบลำดาบเลย
เป็นลงไปที่ค่อนข้างจะอ่อน
ลำดาบลำดาบ
อ่ะเป็นลงไปที่ค่อนข้างจะอ่อนๆนิ่มๆนะครับ อ่ะ ออยจะ
ออยเจริญพี่น้องขึ้นมางามเนาะ ลำดาบเนาะหมุนตุ้ยๆเลย เอายังอีกสอง สองบังนะพี่น้อง ต้องฐานเนาะ
โยก เบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปท่านบังไฟล่ำผ่านกะหลาย บังไฟล่ำบ่ผ่านกะหลายคือกันนะ อ่าสรุปสรุปตลอดนี้เราเนี่ยตอนนี้ฟ้ากระป๋องกระแยบเปิดได้แล้ว ออยเจริญ เบิ่งกันไปลุ้นกันไป ว่าท่านได้ตัดสินนะ เบิ่งที่ องศาความสูงจะพ่อบอนะครับ ถือว่าความเบาอยู่ในเกณฑ์ดีเด้อนะครับจังหวะนี้ออยเจริญ ปลายควันสุดๆ เอียงนิดๆพลิกหมุนรอบทักซ้ายก็มันจะได้รอบคอยเคลื่อน คอยโยกคอยวนคอยลดระดับ เป็นป่าขาวพื้นบางพื้นใหญ่ๆนะ ตาเป้าก็ชัดเจนแล้วตอนนี้ ออยเจริญ บินมาได้ไปประสุดเกิดอุปสรรคในการเดินทางหนึ่งร้อยผ่านไป เบิ่งกันไปท่าน เส้นควันเครื่องบินด้านขวานะครับเป็นผลเส้นควันเครื่องบินเฉลียงด้านขวา เนื่องจากบินไปบ่ได้สุดนะเพดานการบินนั้นเป็นร่อง พี่น้องก็ต้องตาม ประคองความเบาได้นะครับแต่องศานั้นจะเพียงพอบอนะ ก็ต้องรุ่นต้องตามออยจะเริ่มน้ำกันละนะครับ ร้อย สี่สิบผ่านไป เออเบิ่งไปท่าน เออบั้งไฟ ราคากะบ่สูงนะครับ ถ้าความเบามีแล้วองศาพ่อรุ่นพ่อเวียง เออ เบิ่งกันไปนะครับฝาขาไล่พื้นบาง บางๆเลยละนะครับที่ไม่จุดแตกขาวขาวนะครับ เออ สีไหวบอ เลขกำกับนั่นสีไหวบอนะครับ อ่า โยกวนเบาๆ บางจังหวะจะมีอาการเอียงแล้วก็เวียงเจ้าของนะครับ ร้อยแปดสิบพันไป อ่ะเบิ่งได้ทันเด้อบด่วนสรุปนะครับบด่วนสรุป เบิ่งกันไปเรื่อยๆ อ่ะ ตามให้นะถือว่าให้เกียรติผู้นำเขาให้เกียรติอาจารย์สร้างนะ มากหน่อยสักใดก็ถือว่าเป็นการสู้เต็มที่ ของทีมงานบั้งไฟนะ อ่ะ สามสิบองศาโดยประมาณจากศูนย์เรดาร์ยืนตอนนี้ พื้นฝ่าขาวไร้บางพื้นใหญ่ คอยโยกคอยวน เส้นเครื่องบินควันนะครับพี่น้องเบื้องด้านขวาที่เป็นเส้นเฉลียงสองร้อยยี่สิบผ่านไป อ่ะเบิ่งกันไปนะครับพอด่วนสรุปด้วยท่านเด้อ อ่าเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เบิ่งกันไปเรื่อยๆท่าน หกสิบผ่านไปอ่าเบิ่งท่านเบิ่ง บ่ด่วนสรุปนะครับ เนื่องจากราคานั้นบ่สูงท่านบ่สูง เจ็ดสิบก็ผ่านแล้วนะ อ่าควันดำๆใหญ่ๆปุ้มๆนี่แหละนะครับฝังโตเข้าไป อ่า เบิ่งน้ำกันไปนะท่านเด้อบั้งไฟลำดาบบ่ด่วนสรุปนะ อ่ะบางล่างๆออกมานี่ พี่น้องเบิ่งกลุ่มควันเผาดำที่จะย่อนโตลงมานะครับบ่ท่านนี่หลุดเด้อ
อย่าจุดตะไลบ่น่ะ
ยังบางล่างๆอ่า
ตะไลบ่ พูดพูดพูดจุดตะไลพุ่น
ยังอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงิน
ไปตะไลพุ่น
สามร้อยผ่านไป อ่าเบิ่งนะครับจะมาเบิ่งเบิ่งนะครับเส้นขาวที่ตัดขวางกัน เออบั้งไฟมันสิมาน <laughs> โอ้ยถ้าข่อยภาคลำดาบยังผ่านอยู่บัดนี้ โอ้ จักสิว่าจังไหนล่ะเออบั้งไฟมันสู้นะครับ
ไฟลำดาบ
ป่าขาวเพื่อนวางนะครับ
ได้สามร้อยเลย ขนาดลำดาบได้เลย
จังหวะสุดท้าย วีด ตึงออยเจริญ สามร้อยยี่สิบห้า เออเอาชัดเจนท่านชัดเจนนะครับ
สามร้อยยี่สิบห้า
อ่าบั้งไฟมันหมาน โอ้เพียงผู้ภาคบ่ <laughs> กินน้ำหรือบ่พอ <laughs> โอ้ อันที่ว่าผู้ภาคทรงสิงโมแมนนะครับมันเป็นน้ำจังหวะของไฟนะ